วันนี้จะพามาดูวิธีปลูกผักเคล หรือคะน้าเคลใบหยิก เป็นเมล็ดพันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศ ครับ เป็นวิธีที่ง่ายๆ อุปกรณ์ที่มี อะไรบ้างมาดูกันเลย อย่างแรกถ้วย เซเว่นที่เรากินข้าวเสร็จ เวลาไปซื้อของที่เซเว่น เรากินเสร็จแล้วก็เก็บไว้ถ้วยพลาสติก แล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็เก็บไว้ แล้วก็ ฝาปิด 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 แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็ ทิ้งไว้ให้แห้ง เมจิกที่ไว้เขียนวันที่ใช้ปากกาหรืออะไรก็ได้ที่มันเขียนแล้วระบุวันที่ได้แล้วก็ กระดาษทิชชู่ อันนี้คือกระดาษทิชชู่ที่ดึงมาจากกล่องเลยแห้งๆอยู่ แห้งๆอยู่ แล้วก็ เมล็ดผักเคลที่ห่อไว้ เมล็ดผักเคล อันนี้ประมาณหลายพันเมล็ดอยู่ ทีนี้ก็ น้ำเปล่า จานใส่น้ำเปล่า ขั้นตอนแรกก็คือ เอากระดาษทิชชู่ แห้ง ชุบน้ำวางลงไปเลย ทีนี้ก็บีบ น้ำออก บีบน้ำออกทีนี้ก็ แกะออกมา บีบน้ำออกให้ เยอะที่สุดเพราะยังไงมันก็ไม่หมดอยู่ดีเพราะเราไม่สามารถที่ทำให้กระดาษทิชชู่แห้งได้เลยเพราะว่ามันดูดน้ำไปแล้วมันก็อยู่มีน้ำอยู่ในนี้ ทีนี้ก็ เอากระดาษทิชชู่ตัวนี้ ขาดไม่เป็นไร กระดาษทิชชู่ตัวนี้ใส่ไว้ใน ถาดของเรา กระป๋องของเราที่เตรียมไว้ นะ ในกระป๋องของเราที่เตรียมไว้ ใส่ไปเลย จะเป็นกล่องหรือจะเป็นกระป๋องหรือจะเป็นพลาสติกอะไรก็ได้ ที่มันมีฝาปิด ทีนี้ก็เอาอีกแผ่นหนึ่ง อันนี้ ชุบน้ำมันหมาด ชุบน้ำมันหมาดเหมือนกัน แล้วก็บีบน้ำออก แล้วแกะออกให้มันเป็นแผ่นเหมือนเดิม ทิชชู่นี่พยายามใช้ทิชชู่แบบ เป็นทิชชู่เหนียวนะครับ จะง่ายกว่า แผ่นหนาก็ได้แผ่นบางก็ได้ได้หมดขอให้เป็นแบบเดียวเพราะเราจะต้องแกะออกมาเป็นแผ่น เพื่อจะปิดหน้ามัน เราแกะออกมาแล้ว ได้แล้วทีนี้ อันนี้วางไว้ก่อน ทีนี้ก็ใช้คะน้า เม็ดผักเคล คะน้าเคลที่เราเตรียมไว้ ส่วนมากการปลูกผักก็จะทำคล้ายๆกันหมด วิธีนี้ใช้กับได้ผักเกือบทุกชนิดเลย แล้วก็โรยลงไป ตามที่เรา ไม่ให้มัน แน่นจนเกินไปตามที่เราต้องการให้มันห่างหน่อย ให้มันอยู่บนกระดาษ โรยลงไป ประมาณนี้ ที่โรยลงไปนั้นประมาณ100เมล็ดถึง200ที่โรยลงไป เราก็ปรับอันไหนที่มันซ้อนกันทับกันเกลี่ยเราก็เกลี่ยออก เกลี่ยออก ไม่ให้มันทับกันซ้อนกันมากให้มันห่างๆกันหน่อยเวลาเรา มันงอกออกมาเราจะได้ แยกต้นออกได้ง่าย ทีนี้ก็เอากระดาษที่เราเตรียมไว้อีกแผ่นหนึ่ง ปิดไว้เลย ทับไว้เลย ไม่ต้องกดแรงนะครับ กดพอให้มัน คิดว่ามันถึงกัน ไม่ให้มันเกิดช่องว่างมาก กดลงเบาๆไม่ต้องกดแรงแล้วก็วางไว้เลย เสร็จแล้วทีนี้ก็เอาฝาปิด ก็ปิดไปเลย ฝาปิดให้แน่นเลย เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เขียนวันที่ วันนี้วันที่20มาดูว่ากี่วันมันจะงอก ในส่วนของ กล่องนี้อันนี้กล่องที่3ที่ผมทำไว้ แล้วทีนี้ เอาไปใส่ไว้ไหน เอาไปไว้ในที่ร่มตรงไหนก็ได้ที่ไม่มีแดด ที่ไม่มีแสงแดด ไม่ให้แดดมันโดนไม่ให้มีความร้อนเกิดขึ้น ให้มันมีความชื้นเบาๆในตัวของมันความชื้นแบบที่อับอากาศเหมือนในป่า ผมก็จะเอาไว้ใน กล่องกระดาษ ที่ผมเตรียมไว้ กล่องกระดาษที่ผมเตรียมไว้ผมก็จะใส่ไปเลย นี่กล่องกระดาษธรรมดาไม่มีอะไร แล้วก็ใส่ไป แล้วก็ปิด แล้วก็ปิดแล้วก็หาที่วางแค่นั้น เป็นอันจบ เดี๋ยวทีนี้มาดู ในส่วนที่ผมทำไว้ประมาณ วันที่17ประมาณ3วัน มาดูผลงาน3วันของผม หลังจาก ชุดนี้ที่ผมทำไว้3วันก็จะมีกระปุกขาว เป็นฝาหมุนล็อกแล้วก็เป็นกล่อง กับข้าวเซเว่น ผมทำไว้ตั้งแต่วันที่17เดือน6อันนี้ก็17เดือน6เรามาเปิดดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นี่ก็คือทิ้งไว้ประมาณ3วัน 3วันหลังจากที่ผม ทำไว้แล้วก็ใส่ไว้ในกล่อง เห็นใช่ไหมครับ นี่เปิดให้ดู กระดาษก็ยังแบบรู้สึกแบบชุ่ม นี่ครับ3วันก็จะประมาณนี้ อัตราการงอก ผมลงไปประมาณ100เมล็ดในนี้ 99% เลยงอกหมดเลย อันนี้คือกล่องสี่เหลี่ยมนะกล่อง เซเว่น กล่องข้าว ก็ปิดไว้ อีกประมาณ 2-3 วันก็มาดูทีว่ามันจะอัตราการงอกมันจะโตขนาดไหนส่วนที่เป็นกระปุกขาว กระปุกขาว ขาวนี่ งอกเหมือนกันครับ งอกเหมือนกันเลย อันนี้จะประมาณ50เมล็ด ถึง60เดี๋ยวมาแกะดู นี่ งอกทุกต้น อัตราการงอกงอกทุกต้นงอกง่ายมากเลยครับทำง่ายๆไม่ต้องใส่อะไรเลย มีแค่กระดาษชื้น งอกทุกต้น ง่ายมาก ทีนี้ก็ปิดไว้เหมือนเดิม แล้วมาดูอีก3วันว่า ต้นจะโตขนาดไหน หมุน หมุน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  หมุนแน่น ปึ๊บ แล้วก็ เอาไปใส่กล่องไว้เหมือนเดิม ก็ปิด แค่นี้ไปจนจบแล้วก็หาที่วางไว้ไม่ให้มันเกะกะไม่ให้มันโดนแสง โอเคเป็นอันเสร็จสิ้นจะเจอกัน คลิปต่อไปมีอะไรมาฝากเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดู เจอกันคลิปหน้า